สำหรับลาบปลาสูตรนี้นะครับ รับประกันเลยว่าจะบ่มีกลิ่นคาวหอมสมุนไพรอย่างแน่นอน
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่านะครับสำหรับมื้อนี้พาพี่น้องเข้าสวนอีกแล้วครับ มาเก็บผักเนาะ ใบกะเพราแล้วก็ วัตถุดิบที่สำคัญในเมนูอาหารมื้อนี้นั่นก็คือข่านะครับ เสียมกับพร้อมแล้วนะครับ มาขุดข่ากันเลยพี่น้อง ขุดข่าแล้วเรียบร้อยครับผม ขุดข่าเรียบร้อย จากนั้นไปทำอาหารกันเลยครับผม
อันนี้ผมเอาเนื้อออกจากปลามาแล้วนะครับ อันนี้ปลานิลสองตัวนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้อง ลาบปลานิลสูตรเด็ดนะครับ เอาหลังจากนั้นผมก็สิหั่น เนื้อปลาต่อเลยครับ
ซอยปลาแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนกระดูกนี่ผมสิไปต้มเป็นน้ำซุปเด้อพี่น้อง ใส่เกลือลงไปครับผม ใส่เกลือลงไปแล้วแล้วก็ใส่บักนาวพี่น้อง บีบบักนาวใส่นะครับ ใส่บักนาวแล้วก็คั้นเลยครับพี่น้อง หลังจากคั้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็สิปั้นเอาน้ำนัวมันออกเนาะพี่น้อง โดยน้ำนัวก็สิเอาไว้ใส่หม้อต้มนะครับ ส่วน เนื้อที่ เราคั้นแล้วเนาะ ก็สิเอาไว้รอถ้าลวกนะครับ หลังจากนั้นผมก็มาเลือกข่านะครับ เลือกเอาเป็นข่าอ่อนนะครับ ผมก็จะมา หั่นแล้วก็สับให้ละเอียดมากที่สุดนะครับ สับข่าแล้วเรียบร้อยครับผม
สำหรับรสชาติความส้มนะครับ ผมจะเอาน้ำนัวที่ เราเอาบักนาวกับเกลือคั้นปลานะครับลงไปครับ ครับ ไปครับผม
นำเนื้อปลาที่เราคั้นไว้นะครับ เอามาใส่หม้อนะครับ เตรียมที่จะเอาไปลวกนะครับ
ตักน้ำในหม้อต้มนะครับ เอามาลวกเนื้อปลาที่เรา คั้นไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผมจะลวกสามน้ำนะครับพี่น้อง ลวกน้ำแรกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดเราก็จะ ตักน้ำใส่ลวกอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้ำเดือดเราก็ลวกปลาอีกรอบนะครับพี่น้อง
ลวกปลาแล้วเรียบร้อยนะครับ สามน้ำพอดีนะครับ จากนั้นเรามาปรุงรสกันเลยครับผม ใส่ข้าวคั่วลงไปครับผม ใส่พริกป่นลงไปครับผม ใส่น้ำปลาลงไปครับพี่น้อง คนให้เข้ากันแล้วก็ชิมเบิ่งรสชาติครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องจะเพิ่มน้ำก็เอาน้ำซุป ที่เราต้มไว้นะครับ ใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับ ผมก็สิเพิ่มเข้าไปจักหน่อยเนาะพี่น้อง พี่น้องก็สามารถเติมรสชาติที่พี่น้องชอบได้ตามใจชอบนะครับ สิใส่ปลาแดกหรือสิใส่บักนาวก็แล้วแต่พี่น้องเลยครับ พอชิมได้ที่รสชาติตามที่พี่น้องต้องการใส่ผักลงไปครับผม วัตถุดิบที่สำคัญในผักนี่ก็คือข่าอ่อนซอยนะครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นสูตรดับกลิ่นคาวนะครับ พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ รับประกันความแซ่บความนัวนะครับ โดยบ่าวกล้วยหวานแซ่บแน่นอนครับพี่น้อง ใส่ผักแล้วพี่น้องก็คนนะครับ แล้วก็ชิมเบิ่งอีกนะครับ พี่น้องสิได้รู้ว่าความหอมสมุนไพรมันจะออกมาจากข่านะครับ ความหอมสมุนไพรออกมาจากข่านะครับ รับประกันนะครับ ความแซ่บความนัวบ่คาวอย่างแน่นอนนะครับ พี่น้อง ให้พี่น้องไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ สูตรนี้บ่ว่าสิเป็นปลาปลาสวายหรือปลาหยังก็แล้วแต่ปลาหยังก็ตามสั่งนะครับบ่มีกลิ่นคาวแม้แต่น้อยนะครับ แล้วนะครับ พี่น้องคำบอกคำจาอันใดบ่ม่วนนนหูอนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ก็แล้วกันสำหรับลาบปลาสูตรนี้นะครับ รับประกันเลยว่าจะบ่มีกลิ่นคาวหอมสมุนไพรอย่างแน่นอนนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณและสวัสดีครับ